แนะนำนะครับการใช้งานตัว โปรแกรมนะครับ Silom POS ที่ในระบบเนี่ยประกอบไปด้วย หนึ่ง เครื่องนะครับ iPad เนี่ยสำหรับบันทึกงานขายนะครับ สอง เครื่องนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือถือนะครับ เอาไว้ลงโปรแกรมตัว Silom Order นะครับ สำหรับการบันทึกคำสั่ง นะครับ อีกหนึ่งเครื่อง จุดประสงค์ในการใช้งานของตัวระบบนี้นะครับ ก็คือว่าให้อุปกรณ์เนี่ยทุกตัวเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ โดยให้ตัว เครื่อง POS นะครับ มีหน้าที่ในการปิดรับชำระการขายนะครับ มียอดขายเนี่ยเป็นของตัวเองแยกกันนะครับ ระหว่างเครื่องหนึ่งกับเครื่องสอง แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์นะครับใบรายการสั่งสินค้านะครับ แยกตามกลุ่มสินค้าไปยังเครื่องพิมพ์ที่กำหนดไว้ได้นะครับ เครื่องพิมพ์นี้อยู่ด้านบนนี้นะครับ อ่าแล้วก็คือ โดยให้มือถือนะครับที่เป็นเครื่องตัว Silom Order ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ใบรายการสั่งไปยังเครื่องพิมพ์ที่กำหนดเอาไว้ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวดูลักษณะการใช้งานกันนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเราต้องการนะครับให้เครื่องพิมพ์นะครับตัวที่หนึ่งตัวนี้นะครับ รุ่น เอส สามร้อย นะครับ เป็นเครื่องพิมพ์สำหรับพิมพ์ใบเสร็จรับเงินนะครับ ประจำของเครื่อง iPad เครื่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ใบออเดอร์นะครับสำหรับกลุ่มสินค้านะครับที่เป็นของร้อน ในที่นี้ก็คือว่าจะเป็นกลุ่มพวกข้าวราดนะครับ ข้าวราดแกงนะครับ และกลุ่มไอศครีมเนี่ยให้พิมพ์ไปยังปรินเตอร์ตัวที่สองนะครับ รุ่น เอส สองร้อย ต่อแบบแลนนะครับ ส่วนกลุ่มสินค้าอื่นๆนะครับ เช่น Uncategory นะครับ พวกนี้เนี่ยจะให้พิมพ์ออกที่ตัวสินค้าเครื่องที่สองนี่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับ ตอนแรกเลยนะครับ สั่งข้าวราดก่อน นะครับ ข้าวราดแกงหนึ่งอย่าง ไอศกรีมหนึ่งรายการ มากดชำระเงิน ที่เครื่องที่สองนะครับ จะมีรายการไอศกรีมออกมานะครับ หนึ่งอัน และเครื่องที่หนึ่ง เครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ มีรายการพิมพ์ออกมาหนึ่งรายการ พร้อมกับ ใบเสร็จนะ อ่า พร้อมกับตัวรายการหนึ่งรายการนะครับ อันนี้ ลักษณะเดียวกันนะครับ ในโหมด ถ้าเกิดว่าเปิด เปิดเป็นโหมดร้านอาหารนะครับ เปิดโต๊ะที่หนึ่ง พิมพ์บิลนะครับ ลองสั่งไอศกรีมนะครับ หนึ่งรายการนะครับ สองรายการก็ได้ สั่งอาหารหนึ่งจานนะครับ กดบันทึกและพิมพ์ By Order นะครับ จะแสดงนะครับ ไอศกรีมแสดงเครื่องที่สองถูกต้องนะครับ ข้าวราดนะครับ แสดงที่เครื่องที่หนึ่ง ที่โต๊ะที่หนึ่งนะครับ พิมพ์ใบเรียกเก็บเงิน นี่นะครับ ใบเรียกเก็บเงิน กดชำระนะครับ ชำระนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับที่เครื่องที่สองนะครับ เครื่องที่สอง เราต้องการให้พิมพ์ลักษณะเดียวกันนะครับ โดยมีตัวเครื่องพิมพ์นะครับ เครื่องที่สาม เป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จประจำของ iPad เครื่องที่สอง แต่ว่ายังคงต้องการให้ พิมพ์ตัวรายการสินค้านะครับ ที่ปรินเตอร์เครื่องที่หนึ่งและเครื่องที่สองตามลำดับเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้คือจะเป็นของร้อนนะครับ เป็นข้าวแกง อันนี้ก็คือว่าจะเป็นไอศกรีมนะครับ ไอศกรีมนะครับ ข้าวราดแกงนะครับ กดชำระเงิน โอเคนะครับ มีข้าวราดแกงนะครับ มีไอศกรีมนะครับ แล้วก็มีใบเสร็จรับเงิน ของเครื่องที่สองนะครับ วิธีการนี้นะครับ เวลาพิมพ์เนี่ยยอดขายเนี่ย มันจะขึ้นเป็นยอดของใครของมัน นะครับ ทดสอบอีกอันนึงนะครับ เป็นลักษณะการใช้งานของตัวเครื่องออเดอร์นะครับ ให้สามารถพิมพ์รายการสินค้าที่สั่งไปยังเครื่องพิมพ์ทั้งสองตัวนี้ได้นะครับ ดูรายการที่เปิดค้างเอาไว้นะครับ มีไอศกรีมหนึ่งอันนะครับ แล้วเราก็จะมาสั่งข้าวเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ กดเลือกโต๊ะ เช่นโต๊ะหมายเลขสี่ นะครับ กดเปิดโต๊ะ นะกดสรุปแล้วก็พิมพ์บันทึกไปยังโต๊ะนะฮะ บันทึกและพิมพ์ ครับ จะมีรายการสั่งออกมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ข้าวราดแกง โต๊ะที่เปิดนะครับ ลองดูที่เครื่องที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เครื่องออเดอร์สั่งมาแล้วจะเห็นว่ามีตัว โต๊ะที่เปิดเอาไว้นะครับ จาก เครื่องออเดอร์ ที่ iPad เครื่องที่สองก็เช่นกัน ในลักษณะนี้ เครื่อง iPad ทั้งสองตัวนี้สามารถที่จะเลือกว่าใครจะเป็นคนปิดการชำระก็ได้ เช่นให้เครื่องที่หนึ่งเป็นคนปิดการชำระนะครับ ใบเสร็จก็จะออก เดี๋ยวเรามาดูว่ามีการตั้งค่าเพื่อให้เกิดการพิมพ์ลักษณะนี้ได้อย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากนะครับที่ iPad เครื่องที่หนึ่ง จะต้องเป็นเครื่องหลักนะครับ ในการที่จะต้องตั้งค่ากลุ่มสินค้าและเครื่องพิมพ์เอาไว้ก่อนนะครับ ไปดูที่เมนูนะครับ การตั้งค่า หัวข้อเครื่องพิมพ์และเครื่องอ่านบาร์โค้ดนะครับ เครื่อง เอส สามร้อย เราตั้งค่าไว้ว่ามันเป็นเครื่องใบเสร็จรับเงินนะครับ กดบันทึกนะครับ ส่วนเครื่อง เอส สองร้อย ตัวนี้คือว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มอาหารเย็นนะครับ เราจะตั้งไว้ว่าเป็นครัวด้วยนะครับ กดบันทึก จากนั้นให้เราทำการผูกตัวกลุ่มสินค้าที่เราต้องการเข้ากับปรินเตอร์โดยการไปที่สินค้าทั้งหมดนะครับ ไปที่กลุ่มสินค้าที่เราต้องการนะฮะ ปัดไปทางซ้าย กดแก้ไข ในตอนนี้จะเห็นว่าในเครื่อง เอส สามร้อย ที่พิมพ์ข้าวแกงเอาไว้นะครับ เราผูกเอาไว้กับเครื่องพิมพ์ที่เป็น เอส สามร้อย ตัวนี้เอาไว้แล้วนะครับ กดเรียบร้อย กดบันทึกนะครับ ไอศครีมนะครับ ไอศครีม แล้วก็ผูกเอาไว้กับเครื่องพิมพ์ เอส สองร้อย นะครับ ตามนี้กดเรียบร้อย กดซิงค์ข้อมูล เป็นการส่งค่ากลางเอาไว้นะครับ ให้เครื่องพิมพ์หรืออุปกรณ์เครื่องอื่นในระบบใช้งานได้ เวลาจะใช้งานที่เครื่องอื่นๆนะครับ ตอนนี้ iPad เครื่องที่สองนะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ เครื่องพิมพ์และเครื่องอ่านบาร์โค้ด ตัวนี้จะมีเครื่องพิมพ์ที่เป็นแคชเชียร์นะครับ ก็คือเป็นเครื่องพิมพ์ตัวที่สาม ถูกตั้งค่าเพื่อพิมพ์ใบเสร็จอย่างเดียวนะครับ ตอนที่เวลาเราต้องการใช้งานค่า config ที่เกิดจากเครื่องที่หนึ่งเนี่ย เราต้องทำการกดซิงค์ข้อมูลก่อน จากนั้นมาดูลักษณะการตั้งค่านะครับ ที่สินค้าทั้งหมด จะเห็นว่าที่กลุ่มสินค้าข้าวราดมีการผูกเอาไว้กับเครื่องพิมพ์ เอส สามร้อย เช่นกัน กลุ่มไอศครีมนะครับ มีการผูกเอาไว้กับเครื่องพิมพ์ เอส สองร้อย เช่นกัน สำหรับเครื่องออเดอร์ หากต้องการใช้งานข้อมูลที่เหมือนกับเครื่องหลักที่ตั้งเอาไว้นะครับ เครื่องออเดอร์จะต้องมาที่เมนูนะครับ แล้วก็กดเลือกร้านที่ต้องการเรียกใช้ข้อมูล จะมีการซิงค์ข้อมูลลงมาเช่นกัน ก็สามารถที่จะทำการขายนะครับ ไอ้ทำการสั่ง นะครับ เลือกบันทึกไปยังโต๊ะที่ต้องการได้ ครับ กดบันทึกและพิมพ์ โอเคครับ